วันนี้ผมได้จ้างบริการส่วนตัวใน The Strongest ทุกคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าเขาคือใคร เป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งก็ยังไม่ใช่ เป็นคนที่ kill เยอะที่สุดก็ยังไม่ใช่เหมือนกัน แต่เขาคนนั้นคือ เพื่อนรักของผมเองนะครับ ที่แพ้เราไปหลายรอบ โคตรกระจอกจ้างใครมาวะเนี่ย
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิคลิปชนะก็มี
<laughs> โอเคเจมส์คือต้องปกป้องคนที่เข้ามาทำร้ายและทำตามคำสั่ง
ครับท่าน
พร้อมหรือยังบริการของฉัน
พร้อมแล้วครับท่าน
ผมขอสั่งให้คุณไปฆ่าปูตัวนั้น ไป
ได้เลยครับท่าน
ไปแล้วเรามีบริการอ้าวแล้วถ้ามึงไปฆ่าปูแล้วใครจะคุ้มกันอ่ะเจมส์
เดี๋ยวผมจะคอยคุ้มกันข้างหลัง
ไปดูโชว์โอ้ยเจมส์ฆ่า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 พวกนี้ฆ่าพวกนี้ก่อนฆ่าพวกนี้ก่อนลุม
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยกูได้คิวมึงชมกูดิมึงชมกูดิ
ท่านตีผมครับ อ้าว สุดยอดเลยครับท่าน
โอเค
ท่านจะไหนครับเมื่อกี้ผมย่องครับ
บริการมันทำร้าย NPC เพื่อนเราจากคลิปก่อนฆ่ามันฆ่ามันไอ้ไซบอกอ่ะ
โอ้
เอาไซบอกตามฆ่ามันตามฆ่ามันดีมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยมานาติตัวใครตัวมันแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยปูระวังระวังระวังโอ้ยโดน
โอ้โอ้ ผมจะ
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
แล้วครับโอ้คุ้มกันครับคุ้มกัน
โอ้ยโอ้ยมันพ่นพิษ
โอ้ย นี่ครับผมย่ำมัน
โอ้ยอย่าตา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 ยโอ้ยเฮ้ยผมจะตายแล้วบริการทำอะไรเนี่ยผมจะตายเอาตาย
แล้ว โอ้โห แล้วครับท่าน ผมได้แล้วครับท่าน
คือผมมายืนอยู่เฉยๆนะครับถ้าใครเดินเข้ามาตีเนี่ยเดี๋ยวบริการผมจะคอยฆ่านะครับหรือว่าโดนเขาฆ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ต้องฆ่าคนที่เข้ามาครับ
เฮ้ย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 หมั่นไส้มันฆ่ามันฆ่ามันหมั่นไส้เฉยหมั่นไส้เฉยมันเดินตัดหน้ามันเดินตัดหน้าเมื่อกี้มันเดินตัดหน้าเรา
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบริการทำไมกระเด็นไปนู่นเลยอะ
กำลังมาครับกำลังมาครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกาโร่
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ดีดีดีเอออย่างนั้นแหละเดี๋ยวเสริมให้
Are you sure about that?
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันบล็อก โคตรเกรียนเอาบริการผมเหรอคุณเอาบริการผมเหรอใครคุ้มกันใครวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยบริการเราเอาเรื่องว่ะ
เอาไหมครับเอาไหมครับ สวัสดีครับ
นี่คิวเฮ้ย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 มันจะเอาอีกมันจะเอาอีกจัดการมันเลยจัดการมันเลยเออคุณห้ามให้มันเข้าถึงตัวผมนะคุณบริการ
ไปแล้วครับ ได้ครับ
ถ้าผมเจ็บแม่เดียวเงินเดือนคุณหายแน่นอนไปฆ่ามัน
ผมจะ พยายามไม่โดนครับ
นี
โอ้เตรียมถังไว้เลยครับท่าน
่ เดี๋ยวถังอยู่ไหนวะโอ้โหถังมันอยู่ไกลเกินอ่ะเฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
โอ้ โอ้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วตัวใครตัวมันเปิด
ผมเอาท่านโอ้โหมัน
ulti
ผมโดนแล้วครับ
โอ้ยเปิด ulti สองตัวบริการเปิด ulti หน่อย
ผมโดนครับทางซ้ายครับ
เดี๋ยวเรารอ ulti หมดก่อนเพื่อนเราค่อยเข้าไป
มาแล้วครับมันมาแล้วครับ
ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงดูทรงก็รู้แล้วเพราะว่ามีหางจิ้งจอก เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันหลบกูด้วยเจมส์
โว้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 
บริการอะไรเนี่ยผมไปแล้วทุกคน <laughs> มันตายแล้วเฮ้ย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 ไอคนนี้อาจจะเป็นหมื่นคิวก็ได้นะกูว่ากูควรจ้างเขาเป็นบริการมากกว่ามึงนะเพื่อน
ผมจัดการอยู่ครับ
เฮ้ยเอาว่ะ combo ว่ะ combo ว่ะ โอ้โหมีคนยุ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเปิดตีก่อน นี่โดนเดี๋ยวฉันจัดการเองแกอยู่เฉยๆโดนหมดอ่ะทางเนี้ยตายหมดปะใครตายวะน่ะเมื่อกี้
ครับ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเจมส์ช่วยด้วย
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่โอ้โหถามว่าอยู่ไหนเสื้อเด่นขนาดนี้ก็ต้องแอคทีฟนีออนฟิวชั่นนะครับเสื้อโคตรสวยแต่เสื้อพี่มารุก็สวยนะ โอ้ยโอ้ยหุ้ยมัน cancel
ผมเบี่ยงมาแล้วครับ
เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ เฮ้ยผิดตัวผิดตัวตัวนั้นดิโอ้เอาผิดตัวแล้วนะมึงฆ่าประชาชนนะเจเขาบริสุทธิ์
ตัวนี้ไปก่อนครับ ครับเอาตัวไหนเอาตัวไหนสั่งมาได้เลย
เฮ้ย เอาหมวกฟางเนี่ยหมวกฟางเนี่ยเดี๋ยวขอก่อนนะขอก่อน เดี๋ยวจัดการเอง
Are you sure about that?
โอ้ยโอ้ยอ้าวอติ กูไม่รู้ไปเกมมึงมันไม่ได้กัดมึงก็ตายแทนกู โอ้กระบาดมาแน่เลยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วตัวใครตัวมัน
โดน
รอมันดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย skill นี้ไม่เคยเห็น
เร็ว
ไปไหนอ่ะอุ้ยเป็นเพื่อนกันนะคนนี้เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน อ่ะกูจะเหลี่ยมมันกูเหลี่ยมมันกูโดนมันเหลี่ยม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ โอ้ยเกมโอ้ยตายอ๋อหลับคู่โอ้ยเจนอตตัวนี้มันเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันทำร้ายเราไอ้ดำมืดไอ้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 มืดเอาตัวนี้เอาตัวนี้ไล่ฆ่ามันไล่ฆ่ามันไล่ฆ่ามัน โอ้ยโดนสองโดนสอง ตายตายตาย
ไปแล้ว
ไล่ฆ่ามันเอาดิมาดิไปขึ้นไป นี่กูเอาบ้างเฮ้ยเจไปไล่มันดิไปไล่มันตีกูใหญ่เลยจะไปไหนกูทำอะไรไม่ได้แล้วเจอยู่ต้นไม้
เอ้ยมันลงมาแล้ว
มันพยายามจะบินหนีแล้วว่ะมันกวนตีนกวนตีนแล้วถือลูกอมใส่เราอ่ะกวนตีนไอ้นี่กวนตีนนะ
มันยั่ว
PS3, посмотри.
กวนตีน
โอ้โหมันเต้นยั่ว
กวนตีนกวนตีนปีนขึ้นต้นไม้อยู่ <laughs> กูปีนขึ้นต้นไม้อยู่ลงแล้วลงแล้วกูขังมาแล้วกูขังมาแล้วเฮ้ยเจเปิดตีเหรอเอามันเอามันตายปะเฮ้ยเฮ้ยเปิดตีเปิดตีเปิดตี
เว้ยเปิดเหมือนกัน โอ้ไม่เอ้ยแม่งบินหนี
เฮ้ยมันปีนขึ้นไปข้างบน ขอแค่ฆ่ามันสักตัวหนึ่งแม่งโคตรกวนตีนในคนเนี้ยเจอปูก่อนดีกว่าเฮ้ยกูได้เจมกูกับมึงได้สามสามเนี่ยดูดิดูแชทดิดูแชทดิเราได้เป็นปูแปลงร่างมาเอาแล้วอัญเชิญมโหฬารกานะเจมเฮ้ยมึงอย่ากดออกเกมนะอยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนแล้ววะมาดิมึงมาดิไปไหนไปไหน
ร่างไงอ่ะ ไหนไหน
<laughs> กูอยากฆ่ามันมากเลยเนี่ยจังหวะนี้แหละมุมนี้แหละเฮ้ยมันตายมันตายแล้วตายแล้ว พอใจแล้วผมฆ่ามันได้ฆ่ามันทำเราเจ็บมันโดนบริการเราแน่นอน
แน่นอน
โอ้ยเกมบริการเฮ้ยบริการกูโดนกูโดน
บริการโดน
ปิดผนึกจากอสูร
บริการตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดูเชิงแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยบริการบริการเฮ้ยบริการตีกู เฮ้ยเอามันเอามันเปรี้ยวมันเปรี้ยวเอามันเอามันเอามัน มาทางใหญ่
สวย
ระวังระวังเจ็บบล็อกกดบล็อกโอเคเฮ้ยมันตายโอ้โห เอานะบริการเอา
บริการมาแล้ว
เอามันเอามันเอามัน มันก็จะเอากูอ่ะ
โอ้โหโอ้
เรียบร้อยเยี่ยมโดนโอ้มันกดบล็อกไว้โอ้กดบล็อกมานี่มึงจะโอ้โหไปไหนจะไปไหนไอ้เอ้ยเจมส์ กูไม่ได้ตั้งใจเพื่อน โอ้โหโดน
มาแล้ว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 
เฮ้ยเจมส์อย่าพึ่งมั่วอย่าพึ่งมั่วกูได้อยู่นะกูรับมือไหวอยู่ เรียบร้อยเจมส์โดนเห็นไหมล่ะ โอ้ยเกือบตายมันเสีย ulti นะ ขังสอง ulti เลย มึงเข้ามาทำร้ายกูเหรอเจมส์ขอโทษทีเพื่อนมันจำเป็นว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วโอ้
เฮ้ยมัน ulti มังกรมันเหรอมังกรมันอะกูไม่กลัวหรอกโอ้ยกูโดนมา ulti เอ้ยโอ้ย cutscene อีกอะ เฮ้ยมัน ulti ใส่กู โอ้โหเกือบตายแน่เลย โอ้เกือบตายเลยว่ะโห กูลากมันไปแล้วเจมส์ วู้ มันตาย
ได้ไหมได้ไหม
บอกเลยมันตาย กระโหลกแตกแน่นอน <laughs> โดน ตาย เราอุตส่าห์อยู่ของเราเฉยๆนะครับมันกลับเข้ามายุ่งความสงบสุขของเราเป็นไงล่ะตายเลยตอนมัน
อ้าว
โอ้ยเจมส์ โอ้ตายโอ้
โอ้โห
มันจะเอาไอ้นี่มันเปรี้ยวไอ้คนเดิมปะเนี่ย มานี่ดิมามองหน้าทำไมไม่ชอบมองหน้าทำไม ไอ้มองหน้าทำไม
นี่จัดการตัวนี้ให้
โอ้ยโดนแคนเซิล ชิบหายแล้วไง โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย
เว้ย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 
บริการ
บริการโดนบริการโดนงัด
มันตายแล้วโอ้โหตายแล้วเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาใหม่มันมาใหม่มันมาใหม่มันอยากโดน เป็นไงล่ะมึงเจ็บอะดิ โอ้โหโดนใครปะเนี่ย โกโจ โอ้โหตาย ไปเลยทุกคนบริการเราทำงานไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะครับผมตายรัวๆเลยเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ